ต่อไปเราก็ทำการใส่มะเขือเทศลงไปนะคะ ที่รักเบาๆที่รักใส่เบาๆและนี่คือน้ำจิ้มนะคะ เราตั้งชื่อว่า น้ำจิ้มสูตรพันล้านนะคะ
ใส่ไปแล้วคน
ไม่ต้องครับไฟเดือดที่รักไฟเดือดก่อนโอเคนี่นะคะ นี่คือสูตรน้ำจิ้มนะคะ ใส่มะเขือเทศไปแล้วนะคะ เสียงข้างๆที่ดังนี้ไม่ต้องตกใจนะคะ
อีอี อีครับใจเย็น
นี่คือเสียงของการตำสามเกลอนะคะ
เดี๋ยว เดี๋ยวท็อปแตกลึกมันไม่ตำมันไม่โดนท็อปอ่ะ มันไม่ได้ตำโดนนั้นมันโดนกระเบื้อง
มันมีแรงกระแทกวะมันมีทับอยู่
เดี๋ยวเรารอให้น้ำจิ้มเดือดนะคะ
เมื่อกี้น้ำจิ้มกระเด็นใส่นะฮะ
เสียงข้างคือตำสามเกลอนะคะ เพื่อจะห่อเกี๊ยวนะคะ
โอ้
โอเค บ๊ายบาย